มาปักเบ็ด
ครับดอกเหรอปลาสลากกับปลาเสด็จครับ
ปลาสเด็ดปลาสเด็ด
เสด็จนี่เอาดีขนาดครับเสด็จก็ปรากฏนะ
อืม โอ้ อ่าตัว อู้ โอ้ เนี่ยนี่เลยอย่างกี้
เหยื่อลูกปลา
ลูกปลา ลูกปลาสลิดเนี่ยทำงานละ
อ่า
สวัสดีครับอ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ วันนี้เขามาวังคลิปที่สองนะครับเนอไอเบียร์อยากกินข้าวกินข้าวมาบทิพกินน้ำตัวนายเนอมันกัดในจับเดีย <laughs> อ่านี่ก็แหมหนึ่งคลิปนะครับ หลังจากที่ เขาไปปักเบ็ด เป็นห้องเบ็ดเบ็ดนี่เป็นห้องเบ็ดลักเบ็ด เบ็ดอย่างเหรอ <coughs> เบ็ดกันในไผ่นี่เนาะ
เบ็ดล่าม
เบ็ดล่าม แต่ของไอ้ ไอ้ก้อนจะนำเสนอนะครับ อะไรอย่างก็เบ็ดอย่างเหรอเบ็ดข้าว
เบ็ดเบ็ดข่าวหอย
เบ็ดข้าวหอย นะครับอันนี้เป็นเหยื่อหอยเชอรี่ อ๋อตีนมืออิ่มเอี้ยกะ
ครับ เล่นเป็ดตอน
เขาก็มา ห้องเขียวนี้นะครับเขาก็ได้ โอ้หลายๆอย่างวิธีการหากินนะครับเนาะ แต่หมากบ้านเฮาจะใส่ตุ้มใส่ไส้ ตักเบ็ดนะครับแต่เบ็ดอย่างอี้เขาจะบ่ค่อยหันตัวใดนะครับ อ่าก็คอยติดตามกันนะครับเดี๋ยวให้ก้อนมันจะปลาไปใส่ รับรอง จัดกันยาวแน่วันนี้ <laughs> ฝากความหวังทีมงานเราทางงานบางเขียวนะครับ
น่าคือน่ามีรุ่นครับ
เนาะน้ำขึ้นนะครับช่วงนี้ นะครับ ก็ที่เขาเคยนอนเนี่ยเขาอยู่บ่ได้ละนะครับทีมงานตั้งเพจบนบกน้ำขึ้นน้ำขึ้นหมด เลยย้ายมาอยู่กลางน้ำก๊กเลยครับ บรรยากาศสบายๆนะครับลมเย็นๆไปเพชรข้าวน้อย เดินทางแล้วครับ
เดินทาง
ทางแถวไหน
บนครับ
ไป ดูวิธีกันนะครับ ใส่เบ็ดขาวน้อย เหยื่อหอยเอามาหอยมาแล้วกัน
ครับ หอยอยู่ในตู้เนี่ย โอ้
เบ็ดม้วนแน่นะครับเขาจะลงแน่ลงพายด้วย นะครับนี่ก็ให้คลิปหนึ่งนะครับ
ไอแฟนกองฮัลโหล
โอ้ เบ็ดอีม้วนเนาะต้องรอมาคืนก่อน
อ่าตัวนั้นตัวนั้นครับเนี่ย
อ่า
พอคือไหมไอ้เต็ง
ครับก่อนไปลงมือแล้วนะครับดูวิธีการ เจือกนี่สบายเนาะ
ครับผม
เป็นม้วนเลยเนาะ
เป็นม้วนเล่นเป็นม้วนเลย
อืม
ราคามันก็บ่แพง
อืม
ร้อยห้าสิบ
จ้ะ
ครับ
โอ้แล้วมันง่ายด้วยเหรอเวลาเอาออก ปล่อย
เขามันต้องสนนะ เอาไปเจี๊ยะ
อ๋อ
ไปแหม
อ๋อ ไปอย่างอี้ลาดอย่างอี้ไง
ครับ
อ๋อ นี่ครับ โอ้ข่าวน้อย
ข่าวนี่ได้เยอะ
ฮะ
ข่าวนี่ได้เยอะ
โอ้ต้องหู้พื้นที่ครับ ต้องหู้พื้นที่อันตรายครับนี่เขาเดินเข้าหา
เอาใส่น้ำไปก่อน
กลางน้ำกก
ร้อนเนาะ
เออเอามันจะลึกลงไป
เดี๋ยวจะเลิกแล้วไป
อ่า
คนไทยก็ยาก
<laughs>
ใส่แล้วครับได้เขาใจมันได้เห็นอยู่
อ๋อ
เชือกนี่
เราเลิกใส่นะ
ครับ เอาแต่งใส่ฮะ
นี่เอาขวางลำน้ำกกเลยนะ อืม แต่มันมันไปข้ามฝั่งนะครับ เอาเฉพาะถึง น้ำตื้นๆ
ถ้าข้ามฟางเขาห้องข่าวข่าวข้ามเขาใหญ่
อ๋อ นี่ขาวน้อย
จะเบ็ดจะเบ็ดขอใหญ่เหลือง
นะ ตอนนี้มาดูขอ จนเจเบอร์อย่างนี้
เบอร์ สิบหกครับ
สิบหก
ครับ เบอร์สิบหกสิบหกไหมนะครับ
อ่า
เบอร์สิบหก
ครับ ดูการเกี่ยวเหยื่อนะครับ
อ่า เกี่ยวเกี่ยวไปเลยครับ ต้องสนมัน เกี่ยวตามอัธยาศัยของของมุดก็อ๋อ
อ๋อเหมือนเฮือโพกะ
ครับ มันคือโพ
อ๋อ
มัน มันเกี่ยวจะยากหน่อยหอยมันแข็ง
เออเออเออ
ไม่ไม่มันจะแข็งครับ
อืม
นะ
ปล่อยเลยกะ น้ำเกี่ยวของนั้นนี่มันอยู่กะ
ดูครับ
ใจคือมันมันลอยอย่างเอี้ยกะ
เออเดี๋ยวเออเขามัดไปซูดแล้วเขาก็นี้ไปเอาสายมันลงน้ำลง แหมกำ
อ๋อเพื่อเยื่อมอยู่ปื้นปุ่น
ครับ
อ๋อ
เวลาเขาใส่ เขาใส่เยี่ยมมันง่ายต่อเขา
อ๋ออันนี้ละไปอีกก่อน
ครับ เขาใส่เยี่ยมมันง่ายต่อเขาก่อนเนี่ย
ครับ
มันเลยเขาใส่เยี่ยง่าย
อืมวิธีการนะครับหากิน นะผม
แล้วเขาเวลาเขาใส่จมไปเลยเขาอีเกาะเหงื่ออย่างใด
เออเนาะอ๋อนี่มันใส่ห้างกะใส่ทีทีกะ
ครับ
อืมช่วงประมาณสองเมตรเนาะ นี่ส่วนมากปลาอย่างกินนี่
ปรากฏครับ
อ๋อปลากด
ส่วนมากปรากฏ
อืม
ประมาณเจ็บปรากฏปะกัง
อ๋อปลาคังก็มี
ครับ
เอาเดี๋ยวมัดเสร็จก่อนนะครับดูดูวิธีการเอาเหยื่อลง <coughs> ปื้นน้ำนะครับคุณเล่นอะไร
พ่อมอยู่ในทิน
อ่าวันนี้เรามาปักเบ็ด
อยู่ในทินเนี่ยอยู่ฮั่นนะ
ไอ้กอนก็ไอ้หลาดเพิ่นจะมานอนเป็นกู่เขานะครับ อันนี้มันไก่บ้านหน่อย
เป็นห่วง
อ่า มาตอนนี้ขั้นตอน ไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อ ขยับลงนี่เนาะ อ๋อจมน้ำเลยกะ
มุดซ้ายเลยครับ
อ๋อถึงดินเลยกะ
ครับ
อ๋อ ไม่ถึงดินเลยนะครับ เบ็ดอันนี้นี่
นี่ไว้นี่ก่อน
ไอ้ก้อนว่าต้องใจแม่เจ้านะครับเนี่ย แต่เขามีสำรองท่านคือไอ้เบียร์ปักเบ็ด
สำรอง มันเกิดสำรองนัก
อ่าไอ้เบียร์ปักเบ็ดเท่านั้นเนาะ ปักเบ็ดหลงนะครับใช้เหยื่อลูกป่า อืมเอาลักมาเสริม
ปื๊ด
โอ้สายถึงดินเลยมั้งก็
ครับ
อืม
สายนี้ต้องมัดจ่างด้วยนะ
อืม
มัดจ่างหุ่นได้
อืม ไม่ต้องถึงทรายเลย อ๋อนี่เหยื่อมันอยู่ก้นนะครับอยู่ประมาณหน้าดิน
โอเค
โอเคครับวิธีการใส่นะครับ เบ็ดราวเล็กนะครับอืม อ่าเบ็ดจะมาเพิ่มทำข้าวนะครับเส้นหนึ่ง แต่ตอนนี้ภารกิจเขาหนักนะครับอันนี้ พระกันผู้เจ้านะครับใจ ส่วนเบ็ดไอเบียก็ใส่สำรองไว้แล้วครับเบ็ด เบ็ดกองนะครับเบ็ดปักลูกป่านี่นะครับเนาะ มีหลงอยู่นี่นะครับเดี๋ยวก็โอเคนะครับ เอารวมๆกันไปเลยนะครับครับอันของอันไอเบียร์บนนะครับอันที่ไว้นะครับ เบ็ดจุดนี้เขาจะลงไข่ เจอไอแสนปอง
เล่นวิทย์กล้องไอ้แสนซอง
<laughs> เริ่มมาแล้ว
โอ้บึดเกือบหมีก้านี่ เนาะ น้ำแห้งแล้วกำเดียวได้ปะ
ขอบคุณนะ โอ้น้ำแห้งอ่ะ นี่มาสัมผัสไอ้เบียร์กันว่าเบ็ด ใส่ได้หำก็
ก็ย้อนก็ย้อนว่ะ
<laughs>
ไปเป็นปุ่นป่าไปนั่นเลย ว่าเบียร์เพิ่งเข้าไปก็เผาลงอ่ะ
นี่ใส่สกามะ เออ
มันจัง
ไปล่อน้ำกุ๊กนี่กะ
โอเค เป็นยัง
มันจัง
รุ่นกันตอนเจ้า
ไปอยู่
นี่เขาอยู่มันได้ใจของเบ็ดไอ้ไงไอ้เบียร์แต่นะไอ้ลาดอื่นวันละมีการเคลื่อนไหวแล้ววะ
หัวก้อนมาด้วยครับ
โอ้กะ
ยังไงฮะ
เจ้ามายื้อพออ่ะอันหน้ามัน นี่ โอ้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  เราต้องเปลี่ยนแนวละไอ้ลาด
โอ้เน็ตได้เว้ย
เขามาปักเบ็ด
ครับดอกเหรอปลาสลากกับปลาเสด็จครับ
ปลาสเด็ดปลาสเด็ด
เสด็จนี่เอาดีขนาดครับเสด็จจะปรากฏนะ
อืม โอ้ อ่าตัว มีเมนูเห็นแล้วเขา
นี่ดีหมดครับนี่กะ
เนาะ
ครับ
โอ้ แล้วปลาขาวมันจะกินก่อนฮะ
ข้าวก็กินครับ
กินอยู่เนาะ
ครับเดี๋ยวปลาขาวเกาะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาเหยื่อ
เสด็จหมดครับ
ปลาขาว
เดี๋ยวปักเลาะตะมูเป็นๆเนี่ยครับ
เนาะ
ครับ
เออเขาถ่ายเขาถ่ายเขาถ่าย
นี่ของเขานี่ใครจะได้ขึ้นไปยื้อเขาได้ครับ
เนาะ
ของเขาที่ผมไม่
ปลามันขึ้นกันเนาะ
ได้ครับ
โอ้
มาอะไรครับโอ้
<laughs> อ่าเดี๋ยวมีแนวใหม่เดี๋ยวเขาเอาเอาอันป่าเสด็จมันเล่นหมกนะครับมันกุ๊กนี่
อยู่นี่ห้าหกตัวโลนะครับ
เนาะ หมกงามเลย เออเดี๋ยวต้องหาเหยื่อเนาะป่าเสด็จหมดเราไปใส่ตีหนอง
เดี๋ยวปักหมด
อันสามขามาแล้วก็
เดี๋ยวเบ็ดนี่เออนี่เบ็ดกองอ่ะเบ็ดลักอ่ะเบ็ดลัก
ลัก
กองหมดอ่ะ เบ็ดกองมันเหลือกับขอสั้นไง
ในงาน
เออมัน ไอเนี่ย
อืม
ดำกันมันสั้น
บ่เป็นหยัง
ไปนะเดี๋ยวเขาปักนี่เอา
อืม
ในหลงมัน
ปัดต่อ
ในหลงมันหลากไปไหนฮะ
เตรียมพร้อมหมดอุปกรณ์นะครับหลากหลายคลิปผงเนอร์นะครับมาวังเขียวตั้งเตือ ไปรอบนี้นะครับ รอบแรกเราไปยื้อพอเบ็ด เบ็ดราวน้อยครับ
เด็ดสาวน้อย
ครับ ห้องเบ็ดขาว อยู่ตรงปืด ปืนน้ำ
โอ้ยปามมันเลาะไหนเนอะเขาโก้ไหมเนาะ
เออ เออ
ขึ้นเขาเนี่ยเนาะ
แม่น
ครับที่ มาต้นต้นกันนะ มันจะอยู่บนเบ็ด เบ็ดเบ็ดแต่ก็
อยู่ไหนบนเบ็ดกัน
ครับ
อ๋อ ต้องอยู่บนสายนะครับ
พออยู่ตรงนี้สีเขานะกะ
อ่า
ไปซื้อไข่เบ็ดอ่ะ
เดี๋ยวยังมีรุ่น ตอนที่เขาอัน พักเบ็ดกันอยู่
กระเดียวกระเดียวของ
นี่วะ
มันยัง เออมดก็มีครับ
อืม
มดแต่หลายหลัง
มดตรงนี้ผมได้มาตัว
ว่าตัวน้อย
อืม
เออปุ่นป่าติดอ่ะ ปุ่นใหญ่ๆไว้
ว่า
มันติด
มันเจ๋งเหรอ
ใช่ครับ
ก็เขายืดกำแต่เบ็ด
โอ้
เบ็ดปักนี่น่าจะเข้าท่า
ฮะคือ
เพราะว่า
ว่าไง ผมขึ้นไปฟ้าทางไหน
เออปลากด กินดีเฮ้ย
ไปแก้นมา
เหยื่อปลาปลาหมอ หรือปลาสลิด
อาทิตย์
อืม
หลังเนาะ
ปกติอืม
พอไม่ใช่เวลาเด็ก
อ๋อใช้เวลาเลย
ครับ เขาเขากลัวเออมดลายหลังฮะ
อืม
เนาะ
เดี๋ยวต้องเอาเหยื่อมาเติมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเหยื่อมาเติม
ครับ
อย่าง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นี่มันตุ่นนะกะ
น้ำตุ่น
น้ำขึ้น
ตอนที่ป่านเรื่องของโค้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 ง
เอาเป็นยัง ก็รุ่นไปเจ้าเนาะเหยื่อมาเปลี่ยนให้ก่อน
ครับ
เบ็ดกองเขายังสำรองอยู่นะครับ
เพราะ ป่าป่ามันอยู่กินหน้าดินจ้ะ
อืม
ป่ามันขึ้นร้อนเลย
อ๋อ ตอนนี้รู้สึกว่า มาดีก็คือ <laughs> เบ็ก
มาแรงมาแรง
เบ็กปัดเบ็ก เบ็ดปัก
นั่นแหละ
<laughs> โอ้แต่นี่หมอใส่หลายๆนี่นั่นแหละ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เนี่ยนี่เลยอย่างกี้
เหยื่อลูกป่า
ลูกป่า ลูกป่าสลิดเนี่ยทำงานละ
อ่า อ่า
โถ โอ้ไม่จอนไม่จอน ไม่จอนตัว ลูกป่าเฮาหมดนะครับ นี่นัดกันวันอังคารเนอนะครับเนอวันอังคารจัดเต็ม เออ เดี๋ยวหลังนี้เขาจะย้ายไปใส่ ใกล้กับนี่น้ำก๊กนะครับนี่มันออกมาน้อยละ นี่นะเอาอีเลย
ได้ละ
เออ
ได้ละ
ฮะ
อันก็ได้
เนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้คือใส่เบ็ดอีก หมุนแน่ เบ็ดไอ้ก้อนเนี่ยพวกก็ว่ากันกำเนาะ
ครับ
เบ็ดลักแล้วนะ
อันนั้นอันนั้นเบ็ด
คือนี่เขาจะเน้นที่เบ็ดปักเนี่ยนะครับ
เบ็ดอันนั้นมัน
เลาะ น้ำก๊ก
มันใจเวลา
อืม
ทำรอบเดี๋ยวเขาก็มี
อืมอันนี้มาตั้งจอนนะครับ ก็ได้เหมือนเดิมนะครับ อย่างดังหน่อย มาจริงๆแล้วดู โอ้ พระจันทร์กำลังขึ้น นะครับ บรรยากาศยามค่ำคืน นี่มา ใส่เบ็ดกันนะครับหลากหลายคลิปเลยนะครับติดตามกันเป็นยาวๆนะครับเด้อ ไปตอนนี้เขาจะไป พอเบ็ดนะครับของไอ้เบียร์ ครับไอ้ก้อนมันใส่ไว้ โอ้เสียงดังไป เหยื่อสารพัดเหยื่อแล้วตอนนี้
เฮ็ดไว้ไว้แล้วรอมันละห่างบังบัง
อืม ชีวิตบ้านนอกของแต้ <laughs> อันนี้จะตีสองแล้ว ยังไม่ใจเบ็ดกันอยู่เนาะ
มันขึ้นไปได้เลย
เออ
เอามาขึ้นไปได้ละ เรียกไว้นี่อย่าลงอ่ะ เอาใส่ตั้งลุม
ธรรมดาแต่
เอาเสียบใส่ดีกว่าไว้
นี่ก็ลง
ครับ เดี๋ยวเราก็เดินไปนี่ ในน้ำเลย
อืม เออ หน้ามันขึ้น
น้ำแห้ง
เออเอาใส่จมเลย โอ้จะได้ก็ฝาก FC นะครับปีวันคนงาม <laughs> สนับสนุนชุดกันน้ำให้น้องๆตั้งวังเขียวสักสองสามชุดเด้อ <laughs> นะครับโอ้สู้กันเต็มที่เลยตอนนี้ตีสองนะครับเจอูเล่น น้องๆก็ยังขาดแคลนอยู่ แต่ก็ได้สนับสนุนนั้น เสื้อชูชีพละ หาลุยของแตะ
โอ้ โหทะลุโลก
ใส่เบ็ดนี่มันตอนได้นะ มัน ลุยเนี่ยนะครับมันสุดยอดละ
ไปห่างหน่อย
เออ แต่เป็นปลาสลิดนี่เน้นเนาะ
ก็ปุ่นเอาปลาเสด็จกล้องตัวหลังได้ตัวเสียไปน่ะ
อืม นี่เยอะเขามีเขาใจเขียดเต็มนึงก่อน ยังมาจบนะคืนนี้นะ หมดคืน
ยังจบ
เออ นี่จะธรรมดาแต่ อืม นี่เป็นห้องว่าเป็นหลงน้ำก๊กนะครับ หลงหมายความว่าที่มัน มีห้อง ไหนก็เป็นห้องอยู่ก็ห้อง
ห้องเกาะ
ห้องแยกเนาะ
ห้องแยกน้ำ
แยกจากน้ำก๊กมานะครับห้องหลงบ้านเขาเนาะ
ตีกัน โอ้ อันนี้แหวนตึ้งยัง
ทีมนั่นแหละ โอ้นี่มันลึกกันนะกะ
มันเป็นอ้าวอยู่นี่ได้
อ๋อเดินหลบข้างเลาะข้าง
ครับ
อืม เดี๋ยวธรรมดาของวังเขียวนี่ นี่ผมได้บุโคแล้วเนาะ โอ้มือปอนเปียหมด
นักประดาน้ำ
อืม
มันก็อยู่ในเนี่ย
อ๋อนี่หลงคือหมายความว่า
มันไม่ใช่ป่าเขาเนี่ย
ด้านหน้านี่ก็เป็นน้ำก๊ก
มันเข้านี่ค่ะ
เนาะ
ครับ นี่นะ
อ๋อ หลงเข้ามา
เดี๋ยวผมจะเอาใส่ กระตั้มมาใส่เนี่ยนี่
อืม
มงเนี่ยมงทีเด็ดเลย
โอ้เสียธรรมดานะ การหาอยู่หากินนะครับ ไม่ง่าย
มันเรากับบุเลย
บางคนก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ว่าเอาเอาป่ามาเกาะเอาอยู่ <laughs> เสียชื่อนะครับอืม หาอยู่หากินเป็นไง อืม ป่าจนก็โอ้ย
ครับ มันเล่น ตะกดเลยเนี่ย
อืม เสร็จกัน เจ้าว่าอย่างก็ป่าเสด็จกะ
เอออันนั้นครับไอ้
มึงจอน
แมงจอนอ่ะ
อ๋อ
มันแมงจอน
จอนนี่มันจะกินเร็วอยู่นะแต่ว่ามันไม่ค่อยติด
มันเหมือนหนอง
อืม
แล้วขอเบ็ดเก่าด้วย
อืมนั่น นึกเปลี่ยนเนาะ
ขอเบ็ดมันคม
อืม นึกไม่
โอเค
อืม
ไปเรา กลับไปพอ
เดี๋ยวธรรมดา
เบ็ดไปกดก่อน เบ็ดข้างฝั่ง
อ๋อข้างฟังน้ำกุ้งครับ
ครับ เขาแอบแอบก็จะมีสักอย่างนี้แค่ ไปความ พรุ่งนี้เช้าเจอกัน
อืมเจ้าเจอกัน นี่พอข้างฟังอยู่เนาะ
ครับ
ไหนบ้อง
เบิ่งกัน
ต้องหาถึงอีเนาะ เออนี่เนาะ
มันนอกหัวคำเนาะ
อืมเจ้าหัวค่ำแต่แต่
นอกใครแช่งมันจะกินนะ
เออ
แจ้งเลยแจ้งเลย โอ้นี่มีอยู่ เออนั่นเรียบร้อยแล้วก็ตื่นหนูตื่นหนูท่าน
<laughs> เนี่ยละ เออแต่เฮ้ย
เรียบร้อย
น้อยนะครับอ๋อแล้วอีกอะมันต้อง อยู่นอกน้ำก๊กอีกอะ ใส่ปลาสะเด็ดอะมันถึงจะม่วน นี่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 
นี่ตัวใหญ่
เออ นี่แหละ มันต้องได้ดุนดึงภาพเนาะ
เราต้องเอาขึ้นไว้บกก่อน
เออ เนี่ยแหละจริงว่ามันเลาะน้ำก๊กเอี้ยใส่เอี้ยจะดีกว่านี้ ถ้าใส่เบ็ดนี่นะลงมันต้องใส่อะเจออะ
เอ๊ะเขาใส่เลาะอีกอะ
เออเรือที่มันมีหม้อก็ลงใส่ลงใส่อ่ะ
เออเรือมันซุกเข้าได้หมดอ่ะ
เออ
เอาหน้าเอาเกี้ยวเหี่ย
อืม
เอาหน้าซุกเข้าซุกเข้าซุกเข้าอ่ะเนาะ
อืม ไป โอเคนี่จิบจิบ เยอะกว่านี้เจอมาแล้ว <laughs> โอ้ยจิบ อ่ะเดี๋ยวผูกรุ่นกันนะครับ ยาวไปยาวไป
ยาว
<laughs> เออ เบ็ด ข้าวน้อยนะครับเขาก็ดีไปใจ เบ็ดปักก็ดีไปใจนะครับ ถือว่าโอเคนะครับสุดยอดละนะครับ
เดี๋ยวมัน
ไป
เดี๋ยว
ใจเบ็ด
มันยกขึ้น
โอ้ยก้อนก่อน คลิป
ในดง
หายไปพงก็เป็นอย่างนะครับ <laughs> กับนัดไม่หายคลิปโอ้ยปวดหัว
นี่
กับโทรศัพท์
เดี๋ยวควันนี่ ควันนี่มันจวนมันสมมติ
จนรองเท้า งดขืนน้องเนาะ
เนี่ยเดินหย่ำห้อยเข้าไปเนี่ยนะ มา
อ้วน
มันเน็ตขนาด มันล่อง
ใจใจโทรศัพท์เครื่องเลย
ล่องเขาไปล่องเขามา
<laughs> แต่งงเขียน
เด็กสามโมง น้ำดิบ
อืมมันก็ กันน้ำ ขึ้นเรือหมดแล้ว
ได้ละกันหน้า
เก็บโคตรค่ะ เราจะได้หู้นะครับว่าเหยื่ออย่างกินกิน น้ำตื้นน่ะนี่นะ เออเหยื่อตอนนี้เขาหูแล้ว ลูกป่าน่าจะดีกว่า
ปลาเล่ม
ใช่ไหม เอา เบ็ดจ๋าขอลาก่อน
ขอลาก่อนซะแล้ว
เอา
ตัวใหญ่นะเนี่ยกันเบ็ดเสียหมด
โอ้ หืม
หูใส
ไม่ใช่ ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยทีมงานเขานี่ลุยกันไม่หัก นะครับเพื่อ FC นะครับจะได้โพ ช็อตเด็ดๆ เมื่อกี้เมียเบ็ดจ๋าขอลาก่อนนี่นะ
ขอลาก่อน
อืม
หนึ่งมาตุ่มเลยสักคำ กูจะขอชื่อจะได้
นี่ค่ะมันจะเขียน
มันตีนี่ตีนี่ เอามาเกาะคอ
อืม
มัน มัน เขียดขามันยาว โอ้ที่เป็นลูก
อืม
ปะกังมันมีตัวสิบสามกิโล
เอ๊ะครั้งไหน
เอาครับ
เดี๋ยวมันจะ
ผมเคยเอา
นี่จะไล่เก็บข้าง ก๊กครับ
ผมไปไหน
ด้านหน้าวันอังคารแก้ตัวใหม่
แก้ตัวใหม่
เนาะ ลูกป่ามาเจ้าเจ้า ครับป่าเสด็จ
ปลาสเด็จ
อืมเครียดนี่มันตัวไหน
เอาแบบ
จะเต็มเนาะ
เออจัดเต็มแบบ แบบแบบว่าไปแบบไม่น่าแน่
อืม เอออ่ะ นี่หมายอยู่
มัน
ฮะ
เก็บเป่า
ไอ้ก่อนวันนี้เขาลุยกันเต็มที่เนาะ
ครับผม
ป๊าด ลุยน้ำ ขึ้นดอยลอยบกอยู่นี่หมดค่ะใส่เบ็ดนะครับ แต่โจกดียังยังได้หันตัวปรากฏอยู่กินกับเนี้ย แถวๆครับหิมน้ำเนี่ยครับเดี๋ยวเขาจะ มาแก้ตัวแหมกำนะครับ เนอ ครับเบ็ด เหยื่อปลาสเด็ด อืมพอพละหน้าที่ ขนไปล้ำเลยกี้ <laughs> ยังหมดเถอะ แต่ใจฮักใจสู้ และขอบคุณทีมงานทางนั้นวังเขียวด้วยนะครับสุดยอด ได้เสื้อชูชีพใหม่ก็โอเคเนาะอุ่นใจหน่อย นะครับรู้สึกปลอดภัยนะครับหลานสาวกันได้เนาะ ฮะไอ้รัด เออเดี๋ยวจัดให้นะครับ เสื้อชูชีพคนหลานสาว <laughs> มันชอบ ขี่เรือ เราเซฟไปก่อนขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจใครชอบบรรยากาศบ้านๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์ติมให้กำลังใจนี่เออกดไลค์นี่นะครับสองนิ้วเลยเนาะ
เอาเสียบเทียบเลย
<laughs> สุดยอดอันนี้เขายังไม่ได้รับกันเตือนนะครับตั้งแต่คืนมานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าคอยติดตามนะครับเมนูตั้งช่องชีวิตคนนอก FC นะครับ แกยังเหรอ อ๋อบอกแต่เนาะ บอกแต่ <laughs> โอเคแต่ป่าสดๆจากน้ำก๊กนี่แหละ โอเคนะครับคลิปหน้าเราพักกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม